ใส่ทุกคนเด้อมื้อนี้ ปาดแบบนั้นจังแม่น
อะไร
แม่นความ
อะไรแมนความ
เสื้อนี่ล่ะใส่แบบนั้นเด้อมันจะคือ
ใส่แบบอื่นบ่คือบ่
บ่คือแล้วบ่กู
ไหนละปากกาน่ะ เอามาเซ็นดิ เขามีลายเซ็น
อ๋อ เอ้ย
โอ้
ได้เลย
ของแท้มันต้องมีลายเซ็นไหม
อยากเส้นมากน่าแหละแต่ว่ามีคนเห็นเส้นซื่อๆดอก
เอื้อ
เบิ่งมันหุงบ่
<laughs> ฮะ
มันหุงบ่ล่ะ
มันออกบ่ล่ะ
โอ้ยไปเปลี่ยนก่อน
โอ้ย
มันบ่หุงเหมือน อันนี้ก็บ่แม่น
อ่า มันไม่มีปากกาเมจิกเลยฮะ
บ่เงือดหยังดอกเงือดแต่น้ำวารีทิพย์มันมาแต่ไสมันปวดหูไหม
โอ้เขาน้ำทิพย์เนาะ
อันนี้น้ำนี่แซ่บขนาดนี้
น้ำทิพย์เด้ มันก็ต้องลอยมาลอยมาตัว
จังหวัดมาแต่ไสสิ
อ่า
โอ
ปากกาเม
้
แต่ว่าเจ้าของเพิ่นเป็นคนมักลอยน้ำมันก็ลอยมาคือกันนะ
แม่นบ่
อ่ะโอ้ย
อิหยัง
โอ้ต้องพ่อหรอก เจ้าของเพิ่นอันที่มีเมียหลายๆบ่มีเมียหน่อยหลายๆบ่
ฮะ เมียผู้เดียว
ฮะ
เมียผู้เดียว
บ่น่าคือว่ามีเมียหลาย
บ่เมียน่ะผู้เดียว
ผมลือซื้อบ่
เออ
ว่าไปไสมีเมียหันมาซั่น
ข่าวลือ
ผมก็เคยได้ยินอยู่เดะ
ข่าวลือ
เคยได้ยินบ่พี่
มันแต่ผู้บ่าวเข้เด้
แม่นครับ บ่บ่ผมนี่
อันนี้เมียหลายอีหลี
ผมนี่ข่าวลืออีหลี
อ่ะ ไปไสก็
บ่เชื่อ บ่เชื่อถามธิดาผมโลด
ขี่จากชลบุรีมาสามสิบกรุงเทพผ่านกรุงเทพมานี่หลายคนแล้ว
ว่าสิฮอดได้อ้ายอย่าว่าบาปเด้อแว่มาสุดทาง
นั่นล่ะ
บ่แว่ปั๊มแม่เข้าห้องน้ำ
ฝากไข่ฝากหยังไว้หม้องหั้นเรื่อยๆ
เอาอันนี้ก็ได้แล้ววะ
อ่ะ
ที่เว้ามานี่คือเจ้าของมันบ่นี่
บ่ เป็นไงแซ่บบ่น้ำวลีทิพย์นี่
ลังแก้ว
คักบ่คักบ่
ซ้ำกินน้ำละ
แม่นบ่
แม่น
แซ่บซ้ำกินน้ำ
แซ่บซ้ำกินน้ำ
อืม
ฮะ
ติดได้
อะไร
ลายเซ็นติดา
ลายเซ็นธิดา ลายเซ็นธิดามันจะติดให้ยังไงอ่ะ
สกอตเทปติดเอา
ติดเอามันจะมียังไงลายเซ็น
นี่
ไหนลายเซ็นมันจะเซ็นยังไงครับนี่
อย่าบอกเด้อ
นะ เอาอีกแล้ว
พวกกูก็สักตัวนะ
สร้างสถานการณ์อีกแล้ว เรื่องยังอีกบ่นี่
อย่าฝ้าวถ่าแป๊บนึง
อืม
มีไหม
ตัดถูกพุงนะ
มันบ่แม่นแล้ว เอาต้นนี้มาไว้นี่เพราะว่า
ฮะ
ต้องเอาไปไว้
อย่าฝ้าวอย่าน้อง
ตัดถูกพุงพ่อพอดีละพุงยุบ <laughs> ไหนปากกา
มันใส่มื้อนี้แล้วมื้ออื่นบ่สิใส่ไปทอดถินเด้
แน่เพิ่นว่าลูกเพิ่นว่าต้องใส่สุคนว่าซั่นหมู่เจ้าคือบ่ใส่
เอ้า
มื้ออื่นพุ่นแหละมื้อทอด
ไปทอดไปทอด
โอ้ย
ไปทอด
เอามาเลยสองร้อย
ไปทอดเลย
เอามาเลยสองร้อยเนี่ยจ่ายผิด จ่ายผิดแล้วเคลียร์แล้วคราวนี้
บ่แม่น
ตัวเองผิดแล้วคราวนี้
คือว่าแม่แตนมามื้อนี้ให้ใส่ทุกคนเด้
อ้าวเจ้าของผิดหรือเปล่านี่ เออ